สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Daily
Daily IT
IT วู้และตอนนี้นะคะทุกคนกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีค่ะ และ
แสงครับกี่นาทีครับ
ซีขอตั้งฉายาว่า Sang the Hacker ได้ไหมคะ
โอ้ไม่ดีครับไม่ใช่ครับเป็นแค่คนที่ชอบเรียนรู้คอมพิวเตอร์นิดๆหน่อยๆครับก็มีความรู้บ้าง
พวกนี้ทุกทีเลยอ่ะ เจอแฮกเกอร์กี่คนก็พูดคำเนี้ยแฮกเกอร์ผมไม่ใช่แฮกเกอร์ผมเป็น IT Security อ่ะโอ้คือ
เออ อื ม
IT Security เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญในการไปดูระบบให้ชาวบ้านว่าเว็บไซต์ใครแอปใครอะไรยังไงของใครเนี่ย มีช่องโหว่บ้าง เสร็จแล้วเราก็จะไปบอกเขา
อืม
คือถ้าเป็นคนดีเราก็จะไปบอกเขาว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นของคุณมีช่องโหว่นะ ห
อือฮึ
รือบางที่จ้างเลยใช่ไหม
ก็มีครับมีการจ้างแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะเรียกกลุ่มคนที่ทำงานตรงนี้ว่า penetration tester
โอ้ยยากกว่าเดิมอีกค่ะ
อ่าฮะเรียกง่ายๆคือ pen test นะครับคนทำ pen test ประมาณ นั้น
Pen test
อือฮึ
ทดลองทดสอบปากกาเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นการทดสอบเจาะระบบหาช่องโหว่พวกนี้ครับ
penetration test penetration แทรกตัวเข้าไปอย่างงี้แทรกซึมเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึอือฮึประมาณนั้น
แล้วรวยปะ
รวยไหมไม่
ไม่เด็กรุ่นใหม่ฟังอยู่เนี่ยจะได้แบบว่า
ก็โอ้
เฮ้ยเออ อยากเรียน
รวยไหมเหรอครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานให้กับบริษัทไหนคือโดยส่วนใหญ่แล้วเริ่มต้นเนี่ยเราจะโดยส่วนใหญ่นะครับบริษัทเริ่มต้นการทำ pen test จะอยู่ที่แสนหลักแสนขึ้น
เฮ้ย
อ่าฮะ
จริงป่ะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกับทางบริษัทว่ายังไง
รายเดือนเหรอเป็นรายจ็อบหรือรายเดือน
ไม่ใช่ครับเป็น job ก็เรียกว่าบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเงินของคนอื่น
ค่ะ
อ่าฮะอย่าง online payment PayPal หรือว่าแบบ AIS หรือว่าอะไรเงี้ยที่ว่าต้องมีการรับจ่ายเงินแล้วก็มีบัตรที่ว่าต้องใช้อย่างเงี้ยต้องทำ
เอาเป็นว่าก็ลองให้แฮกเกอร์ดีๆเนี่ยเจาะระบบดูสักนิดนึงเพื่อตรวจสอบระบบ
อือฮึ ใช
นะคะว่าระบบคุณยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่าหลังจากซอฟต์แวร์เขาอัปเดตกันไปแล้ว
่ อือฮึ
ต้องจบอะไรมาอย่างเงี้ย
ก็ ตรงนี้ มันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องจบคอมเสมอไปมันขึ้นอยู่กับว่าความตั้งใจในการศึกษาของแต่ละบุคคลมากกว่า
จบนิเทศได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ขอแค่ว่ามีความตั้งใจครับศึกษาทุ่มเวลาให้กับมันนะครับ
จริงเหรอ
ไม่นานจะทำได้
ศึกที่ไหนศึกษาที่ไหนคะ
ในประเทศไทยตอนนี้ก็มีมหาวิทยาลัยสอนอยู่ก็มีนะครับมี
เช่น
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครอ่าฮะเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะครับ
เป็นหลักสูตรชื่ออะไรคะ
MISS ครับ Master in Information Security นะครับ
MISS
ใช่ Miss
Master in
Information Security
Information Security
Security อ่าฮะ
Master in
Information System Security ประมาณนี้
Information System Security โอเค
โอเค
S หายไปตัวหนึ่งงง <laughs> โอเค
ต้องเป็น <laughs> โอเค
เรียนจบปุ๊บคือเจาะระบบชาวบ้านเป็น
อืมใช่ครับแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าหลักสูตรพวกนี้คือทำให้คุณมีจริยธรรมในการเจาะระบบ
อ๋อ อ๋อ
ทำให้คุณมีความรู้ในการจะหาช่องโหว่ของระบบเพื่อที่จะป้องกันการถูกแฮ็กมากกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมมีแฮกเกอร์ใจร้ายคนไทยเยอะจังอ่ะ
อืม จริงๆต้องบอกว่าส่วนใหญ่บางคนไม่ใช่แฮกเกอร์ที่ใจร้ายนะครับแต่ว่าเป็นน้องๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่าเด็กๆที่แบบว่า อยากรู้อยากลอง
อือฮึ
มากกว่า
อือฮึ
นะครับไปค้นหาโปรแกรมในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เดี๋ยวนี้ครับโปรแกรมที่มีแจกเนี่ยเราคลิกแค่ครั้งสองครั้งมันก็แฮ็กได้แล้ว
ค่ะ อืม อืม
อะไรเงี้ยซึ่งไม่ต้องมีความรู้ด้านเทคนิคหรือว่าเชิงวิชาการเลย
คือมันไม่ง่ายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ยากที่จะ jailbreak มันไม่ยากที่จะแฮ็กแล้วเหรอสมัยเนี้ย
อือฮึ ใช่ ใช่ครับใช่
แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับของการแฮ็กต่อไป
อืมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนั้นแล้วเราจะยกระดับหรือว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ
ตายแล้วตายแล้วแต่บางทีมันก็เหมือนกับเหมือนเห็น
ประมาณนั้น มากกว่า
Instagram ดาราใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึ
เฟซบงเฟซบุ๊กดาราที่ดาราดังๆส่วนใหญ่หรือแม้แต่เพจของ
อือฮึ
VRZO อะที่คนดูเยอะๆอะยังเคยโดนแฮ็ก
อ่าฮะ
account ยูทูบเลยแหละไม่ใช่เพจเนาะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยบางทีมันเป็นการเดารหัสผ่านเฉยๆเปล่ามันไม่ใช่การแฮ็ก
อืมจริงๆจริงๆต้องดูครับหลายๆทางคือต้องบอกว่าบางทีแฮกเกอร์ไม่จำเป็นจะต้องเดา
อืม
บางทีใช้การดักข้อมูล
อืม
อะไรเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่าสมมุติผมเป็นคนไม่หวังดี
ค่ะ
เดินเข้ามาอย่างเงี้ยครับมีซอฟต์แวร์ที่แบบว่าเอาไว้สแกนระบบเครือข่ายอะครับ
อืมอืมอืม
พอเราเปิดปุ๊บเราก็นั่งรอเฉยๆอะครับ
ค่ะ
แล้วดันโชคดี
อืม
คนกลุ่มพวกเนี้ยเขามา login พอดี
ค่ะ
เราก็จะได้รหัสผ่านตรงนั้นมา
อ๋อ
อะฮะพอได้รหัสผ่านตรงนั้นมาพอเราเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นว่า เราสามารถเข้าไปในเฟซของกลุ่มนั้นได้เฟซของรายการนั้นได้แล้วก็อยากแก้ไขอะไรก็ได้
หมายถึงว่าคนคนนั้นต้องค่อนข้างติดตามไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้ได้จังหวะที่จะฉวยโอกาสได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นไปได้คือบางทีคือต้องอธิบายอย่างนี้ครับคือ หาจากสถานที่ก็ได้อย่างเช่นสยามดาราส่วนใหญ่ชอบไปเดินสยามพารากอนอย่างเงี้ยฮะ
อาอา
เราอาจจะไปนั่งดักแต่ว่าเราก็ไม่ได้กะว่าจะได้ของคนนั้นแต่คือดัน
อา
วิ่งเข้ามาอยู่ในวงเราเฉยๆขึ้นมาในจอเรา
หมายความว่าไงคือเขาใช้ Wi-Fi เรา
ใช้ Wi-Fi เราก็มีส่วนได้เพราะว่าตอนนี้เราปลอม Wi-Fi กันได้คือส่วนใหญ่จะถ้าเกิดผมแนะนำจะแนะนำให้อย่าเข้าไปเล่น Wi-Fi ที่ ฟรีแล้ว เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเปิดใช้ฟรีโดยไม่มี
ฟรี Wi-Fi แล้วแบบชื่ออะไรก็ไม่รู้มะลึกกึกกึ๋ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วไปต่อเสร็จแล้วการที่เราไปต่อ
password อ่ะ ใช่ครับใช่ใช่
Wi-Fi ชาวบ้านที่ฟรีเนี่ยโดยที่ไม่ใช่ True Wi-Fi หรือว่า AIS หรือ dtac Wi-Fi เนี่ย เขาเข้าถึงข้อมูลเครื่องเราได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมจะสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เราเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูลที่เราวิ่งออกอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะวิ่งผ่านเครื่องเขาทั้งหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ต
กรี๊ดอะ
จะดาวน์โหลดจะว่า login เข้าเว็บไหนบ้างกี่เว็บทุกอย่างจะวิ่งผ่านเครื่องเขาหมด
ค่ะ โอ้แม่เจ้าอะ
จะดูคลิปคลิปก็จะวิ่งเข้าไปในเครื่องเขาจะรู้ว่าทำอะไร
อ่ะเดี๋ยวนะบางคนฟังอยู่นะคะแล้วก็ feeling เหมือนกับว่ายังไงยังไงไม่ get อ่ะเพราะว่าบางคนจะเห็นว่าสมัยเนี้ยกล้องเริ่มมีกล้อง Wi-Fi งงว่าทำไมกล้องปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เหรอหรืออะไร
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
อันนั้นก็เป็น Wi-Fi อีกลักษณะหนึ่งก็คือWi-Fi ให้กล้องกับมือถือรู้จักกันเพื่อที่จะกล้องมันจะยิงรูปเข้ามือถือได้แต่เวอร์ชันนี้คุณแซงก็เลยจะบอกว่า
อือฮึอือฮึ ใช่
Wi-Fi สาธารณะที่เอาไว้ต่อเน็ตปล่อยกระจายกันอยู่ตามที่สาธารณะเนี่ย มันเหมือนกับถนน ถ้าคุณเอารถ เปรียบเทียบนะวิ่งอยู่บนถนนของเขานะเขาก็อาจจะสามารถรู้หมดเออ
ครับผม เก็บตังค์คุณได้เหมือนประมาณนั้นเขาก็เก็บตังค์คุณนะแต่คือการเก็บตังค์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินแต่กลายเป็นรูปเก็บข้อมูลนะ
เออ เออดึงข้อมูลเราไปเหรอ
ถ้าคุณอยากวิ่งผ่านผมได้คุณวิ่งไปเลยแต่ผมขอข้อมูลนะ
อืม
โดยที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเราก่อน
เมื่อกี้ไม่ get ไม่เคลียร์คือสมมติณเดชน์คุกิมิยะไปเดินพารากอน
อือฮึ
แล้วเราเป็นแฮกเกอร์แล้วเราตัวแสบเราอยากจะไปดักข้อมูลเขาสิ่งที่ณเดชน์จะทำได้เพื่อปกป้อง password ของตัวเอง
หนึ่งคือ ไม่ login เข้าไปในอินเทอร์Wi-Fi ที่เป็นฟรีแล้วไม่รู้จักอะครับไม่มีที่มาหาที่มาไม่ได้
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
โดยที่ไม่มีการเข้ารหัสล็อกรหัสไว้
เออ
สอง เขาเรียกว่าไงถ้าเกิดจะเข้าอินเทอร์เน็ตอะครับมันจะมี
อืม
จะเรียกว่าไงดีอธิบายง่ายๆคือเวลาเข้าอินเทอร์เน็ตอะครับมันเหมือนกับเราเดินท่งๆเข้าไปเลยแล้วก็เฮ้ยเราเข้าแล้ว
เออ
แต่คราวเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราเข้าผ่านโปรโตคอลอีกอันหนึ่งจะเรียกว่า HTTPS
เฮ้ยมันมาแล้วคำว่าโปรโตคอลโอเคโอเค
อ่าเอาแล้วยากแล้ว
HTTP ที่เหมือน www ก่อน
มัน
www อ่ะ
ใช่ก็คือเหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปแล้วครับเราพูดภาษาต่างดาวใส่
อืม เออ
ถ้าคนที่เขาฟังเนี่ยพูดภาษาไม่เหมือนเราเขาจะไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนี้คือข้อมูลที่วิ่งไปเนี่ยจะเข้ารหัสเพราะฉะนั้นแฮกเกอร์เอาไปก็จะทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่
หมายความว่าถ้าสมมติซีไปใช้อินเทอร์เน็ต
ถอดรหัส
ในร้าน True Coffee อย่างนี้ได้ไหมเสร็จแล้วก็ไปเปิดคอมพิวเตอร์ชาวบ้านเขาเนี่ยแล้วใส่คำว่า
อือฮึ
HTTPS มันจะช่วยให้ซีปลอดภัยขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคุณแซงกำลังจะบอกเหรอ
เอ่อ จะบอกว่าต้องเป็นต้องเป็นสองทางหนึ่งคือตัวผู้ให้บริการนะครับต้องเปิดให้บริการใน
อืม
port นี้ด้วย
อืม
ถ้าไม่เปิดให้บริการแปลว่าก็เหมือนกันนะครับเข้าแบบพูดแบบภาษาคน
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ได้ยินหมด
อือฮะ
แปลว่าคุณจะไม่มีความลับ อือฮึ
อ๋ออันเนี้ยดูยากอะยังดูงงอยู่เลยอะว่าแล้วถ้าเราเป็นคนใช้งานอะสมมุติเป็นณเดชน์อะแล้วณเดชน์ดูหน้าตาน่าขโมย
อืม
password มากอะเพราะ follower เยอะมากอะนึกออกไหม
<chuckles> อ่า
แล้วมันยังไงแล้วเขาจะเข้ามา hack เรายังไงอะไรยังไง
อีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันได้คือก็ควรจะมีโปรแกรมพวกแอนตี้ไวรัสดีๆ
อืม
นะครับเอาไว้แล้วก็บางทีเนี่ยแอนตี้ไวรัสเขาจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Safe Browser
อืมอืม
ก็คือเวลาเราเข้าไปในเนี้ยข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น HTTP หรือ HTTPS
ค่ะ
เรียกง่ายคือทุกอย่างจะถูกเข้ารหัสหมดเลยโดยที่คือเราก็เล่นได้ตามสบายเลย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวโดนดัก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ถ้าเรามีแอนตี้ไวรัสแต่อย่างสมมุติเราเดี๋ยวนี้เราเข้ารหัสผ่านเขาเรียกว่าอะไรเราเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านทางแอปพลิเคชัน
อือฮึ
เราเห็น Android อะมีแอนตี้ไวรัสแต่ iPhone เนี่ยเขาบอกว่ามันปลอดภัยอยู่แล้วต้องใช้แอนตี้ไวรัสป่ะ
อ่าฮะ จริงๆในส่วนตรงเนี้ยครับถ้าเราใช้วิจารณญาณ นะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้แต่ว่าการที่เราจะเข้าไปคลิกหรือว่าจะเข้าเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับควรจะต้องดูนิดนึงว่าเว็บไซต์ตรงนั้นน่าเชื่อถือไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีคืออย่างที่คนเขาแฮ็กธนาคารเงี้ยคือบางทีเขาไม่ได้แฮ็กธนาคารเขาแฮ็กคนใช้ธนาคาร
ค่ะ อะฮะ
โดยการส่งอีเมลปลอมไป อีเมลปลอมจะเหมือนมากแต่เวลาเราเอาเมาส์ไปวางเงี้ยครับ
อืม
มันจะขึ้นลิงก์มาที่ด้านล่าง
อ
สมืมุติว่าเป็นของล่าสุดที่มีข่าวคือของไทยพาณิชย์
ม อือฮึ
พอเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยไม่ใช่ของ SCB นะเป็นของที่อื่นแต่พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปครับมันจะวิ่งไปที่อื่นก่อนตรงที่เซิร์ฟเวอร์ที่แฮกเกอร์เก็บไว้
อืม อืม เซต อา
เสร็จแล้วมันก็จะ redirect กลับมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์
โอ๊ยแสบอะ
แต่ว่าคุณใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าอาจจะ late นิดนึงสักวินึงอาจจะไม่ทันสังเกตแต่ว่าจริงๆแล้วข้อมูลออกไปแล้ว
Oh my god ร้ายกาจเหลือเกินนะคะ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่า
อือฮึ
10 นาทีของเราจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทุกคนที่กำลัง
ครับผม
ติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็ติดตาม Daily IT มาเป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าเราเริ่มเห็นรูปแบบที่ปรับมากขึ้น เพื่อที่จะมีกูรูหน้าตาสดใสเบ๊วๆนะคะ เสียง ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบนี้นะคะ ทุกคนกำลังติดตามสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวในช่วงของ Daily IT ค่ะ แล้วก็สามารถฟังย้อนหลังหรือแอบมาเห็นหน้าตาเราย้อนหลังได้ เพราะซีมีตัดต่อบางส่วน เพื่อใส่ภาพเข้าไปบ้างประกอบแล้วก็จะเห็นว่าแฮกเกอร์หน้าตาแบบค่อนข้างดี ไม่ต้องเอาข่าวปิดนะ
ไม่
ตอนนี้คุณ
ไม่ละครับ
แซงกำลังเอาข่าวปิดหน้าตัวเองนะคะ ถ้าอยู่ในห้องส่งก็จะเห็นกันเลยทีเดียวนะคะไปดูย้อนหลังกันได้ใน
อืม อันตราย
youtube.com/chatpawee นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย